สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวังอ่างทอง ฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้ขอเลือกไปที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานัดที่ สิบ ปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ต้อนรับการมาเยือนของโตริโน่ ในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เจ้าบ้านเอซีมิลานกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มยอดเยี่ยม โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะโบโลญญามาได้ สี่ประตูต่อสอง ผลงานในลีก เก้า นัดชนะได้ถึง แปด เสมอ หนึ่ง นัด เป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ ร่วมกับนาโปลีจ่าฝูง โดยมีคะแนนเท่ากัน เป็นรองนาโปลีแค่ผลต่างประตู ปีศาจแดงดำจะเริ่มโปรแกรมหนักต่อเนื่องด้วยการเจอกับโตริโน่ ก่อนที่จะต้องเจอกับทีมใหญ่อย่างโรม่า อินเตอร์ ฟิออเรนติน่า รวมไปถึงปอร์โต้และแอตเลติโกมาดริดในถ้วยยุโรป ส่วนผู้มาเยือนโตริโน่รั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตารางกัลโช่เซเรียอา นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเจนัวได้ สามประตูต่อสอง หลังจากที่ไม่ชนะติดต่อกันมา สี่ นัด สถิติการเจอกัน เอซีมิลานมีสถิติที่เหนือกว่าโตริโน่ค่อนข้างมาก ชนะได้ สิบแปด จาก สามสิบห้า นัดที่เจอกัน โดยโตริโน่เคยเอาชนะ เอซีมิลานได้เพียง สี่ ครั้งเท่านั้น เสมอกันไป สิบสาม ครั้ง โดยการพบกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จบลงด้วยชัยชนะของมิลานแบบถล่มทลาย เจ็ดประตูต่อศูนย์ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดทุกรายการ เอซีมิลานชนะ สาม แพ้ สอง โตริโน่ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง สภาพความพร้อมของทีม เจ้าบ้านมิลานจะได้ ทีโอ เฮอร์นันเดส ฟูลแบ็กชาวฝรั่งเศสที่ไม่ได้ลงเลยใน สาม นัดล่าสุดกลับมาอยู่ในทีม หลังจากที่หายจากอาการป่วยโควิดแล้ว แฟรงค์เคสเย่ กองกลางตัวหลักก็พร้อมกลับลงสนามอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ลงสนามมาใน สอง เกมหลัง โดยจะได้ลงในแดนกลางแทน ซานโดร โตนาลี หรืออิสมาเอล เบนนาเซอร์ คนใดคนหนึ่ง แต่รายชื่อตัวบาดเจ็บของทีมก็ยังมีเยอะอยู่ ทั้งบราฮิม ดิอาซที่ตรวจพบเชื้อโควิด เลซานโด ฟลอเรนซี ไมค์ไมยอง และอันเต้ เลบิต ทั้งหมดนี้จะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ โดยในตำแหน่งหน้าเป้า ยังมีอีกสองตัวเลือกที่ทดแทนได้คือ สลาตัน อิบราฮิโมวิช และโอลิเวีย ชีรู ฝั่งผู้มาเยือนโตริโน่จะขาดโรนัลโด มันดราโกล่า มิดฟิลด์ที่ยืมตัวมาจากยูเวนตุส ที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าเมื่อต้นสัปดาห์ ขณะที่คริสเตียน อาไซดีที่ได้รับบาดเจ็บต้นขาในเกมพบเจนัว ยังต้องรอเช็คสภาพความพร้อมก่อนเกมที่ซานซิโร่ ราคาคู่นี้เปิดมาที่ เอซี มิลานต่อ หนึ่ง ลูก เอซี มิลานภายใต้การคุมทีมของเซฟานโน ปิโอลี่กำลังอยู่ในช่วงที่ผลงานยอดเยี่ยม ถือเป็นฤดูกาลที่ได้ลุ้นแชมป์กัลโช่อย่างจริงจัง โตริโน่อาจจะมีฟอร์มการเล่นที่กระเตื้องขึ้นมาบ้างในนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะเจนัว แต่ทรงของทีมยังไม่น่าสู้เจ้าบ้านมิลานได้ และน่าจะบุกมาแพ้ไปในเกมนี้ โดยสกอร์น่าจะออกมาที่มิลานชนะโตริโน่ สามประตูต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเอซีมิลานครับ